อีกเส้นหนึ่ง เส้นใจ ถ้าเส้นใจวิ่งมาอยู่ตำแหน่งนี้ เนินเสา ไม่ค่อยมีน้ำอดน้ำทน ทำอะไรก็เบื่อง่ายแต่ถ้าเส้นใจ มันเลยขึ้นมานี้ล่ะ เนินพฤหัส แสดงว่าเจ้าตา ให้ความสำคัญกับการที่ได้คบเจอใครแต่ถ้าเส้นใจ วิ่งมานี่ขึ้นเนินนี่เนินเสานี่ รักตัวเองมากกว่า ทำไมมันแดงเหมือนกันวะแล้วมีเส้นนี้คือเส้นชีวิต อันนี้คือเส้นชีวิต เส้นวาสนาบางคนก็มาจากนี่ ใส่คาดข้อมือนี่วิ่งมานี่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  ชิดสมองนี่ ไอ้นี่เป็นนักวางแผนจะวางแผนทุกเรื่อง แต่ถ้าเส้นใจ ไม่ชิดนี่แล้วเลยมาชิดเส้นใจล่ะ แสดงว่า เพศตรงข้ามหรือผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้หญิงให้โชคถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายให้โชค สรุปแล้วจะดูได้ยังอาจารย์ดูลายมือโอเค เดี๋ยวมีอารมณ์แล้วดูให้ ตอนนี้มันหมดอารมณ์ ชัด ไง อยากจะไปก็ไปดูดิ